คุณรู้ไหมว่าในขณะที่เรากำลังจับตาดูการลงทุนจากมหาอำนาจระดับโลก ประเทศไทยของเรากำลังกลายเป็นฐานเศรษฐกิจใหม่ที่สำคัญที่สุดของจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข้อมูลล่าสุดยืนยันอย่างชัดเจนว่า ไทยกำลังกลายเป็นประเทศที่คนจีนย้ายมาเปิดบริษัทมากที่สุดในอาเซียน และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ ตัวเลขการเติบโตนี้มันพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมาก จนกระทั่งหน่วยงานเศรษฐกิจของจีนเอง ยังต้องออกมากล่าวว่า ไม่คิดว่าประเทศไทยจะเติบโตได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกและเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ ว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ผู้ประกอบการและนักธุรกิจจำนวนมหาศาลจากจีน เลือกประเทศไทยเป็นฐานทัพใหม่ แทนที่จะเป็นคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนาม มาเลเซีย หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์ ทั้งที่ประเทศเหล่านี้ต่างก็มีนโยบายดึงดูดนักลงทุนที่เข้มข้นไม่แพ้กันเลย ที่ปรากฏใน Fritz and Signals ข้อมูลอย่างเป็นทางการจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้ยืนยันสถานะของจีนในประเทศไทยอย่างหนักแน่น โดยระบุว่าจีนคือประเทศอันดับหนึ่งที่เข้ามาขอรับการส่งเสริมการลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายปี เฉพาะปีล่าสุดปีเดียว จีนได้ยื่นขอส่งเสริมการลงทุนในโครงการต่างๆ นับร้อยโครงการ ซึ่งมีมูลค่าเงินลงทุนรวมกันหลายหมื่นล้านบาท และที่น่าจับตาคือการลงทุนนี้ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง แม้ในช่วงที่เศรษฐกิจภายในของจีนเองเริ่มมีการชะลอตัวลง นี่แสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจย้ายฐานการผลิตและการลงทุนมาไทย ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือยุทธศาสตร์ที่จำเป็นของภาคธุรกิจจีน แต่สิ่งที่ทรงพลังกว่าการลงทุนของบริษัทใหญ่ระดับรัฐวิสาหกิจคือ กระแสของคนจีนรายย่อย ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม และนักธุรกิจอิสระที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาเปิดบริษัทในไทยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุดในอาเซียน รายงานจากหลายสำนักทั้งฝั่งไทยและจีน ต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าจำนวนบริษัทที่ตั้งใหม่โดยชาวจีนในไทยนั้น มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ ต่อปี โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตสูงและกำลังเปลี่ยนโลก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอีคอมเมิร์ซที่ต้องการเจาะตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลุ่มโลจิสติกส์ที่ตามมาสนับสนุนการค้าขาย กลุ่มท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆ ไปจนถึงโรงงานผลิตชิ้นส่วนและอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่าง เอ ไอ และ ไอ ที การเติบโตนี้บ่งชี้ว่าไทยกำลังถูกมองว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการกระจายธุรกิจสู่ภูมิภาคอย่างแท้จริง ทำไมต้องเป็นไทย ไม่ใช่เวียดนาม คำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยคือ ทำไมจีนถึงเลือกไทย ทั้งที่ภาพจำของนักลงทุนมักมองว่าเวียดนามเป็นฐานผลิตใหม่หลัก แต่ความจริงที่น่าตกใจคือบริษัทจีนหลายรายกำลังดำเนินการย้ายฐานจากเวียดนามกลับมาสู่ไทยแทน เพราะพวกเขาได้เผชิญกับปัญหาหลายด้านที่ไม่ได้ปรากฏในหน้าข่าวเศรษฐกิจทั่วไป เช่น กฎระเบียบทางธุรกิจที่ซับซ้อนและไม่ชัดเจน ปัญหาด้านค่าแรงงานที่เริ่มสูงขึ้นจนใกล้เคียงกับไทยแล้ว ปัญหาต้นทุนแฝงในการดำเนินธุรกิจ รวมถึงความตึงเครียดด้านการเมืองและแรงงาน ที่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพในการผลิต ในทางกลับกัน ประเทศไทยนำเสนอทางเลือกที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน ระบบกฎหมายธุรกิจของเรามีความเป็นสากลและอ่านง่ายมากกว่า ทำให้การจัดตั้งบริษัทสามารถทำได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้แรงงานไทยยังได้รับการยอมรับว่ามีทักษะที่สูงกว่า ในหลายอุตสาหกรรม โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนและเทคโนโลยีชั้นสูง ที่สำคัญที่สุดคือ โครงสร้างพื้นฐานของไทย ทั้งระบบรถไฟฟ้า ท่าเรือ และการจ่ายไฟฟ้ามีความเสถียรและก้าวหน้ามากกว่า และด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ศูนย์กลางอาเซียนอย่างแท้จริง ทำให้ไทยเป็นประตูที่เชื่อมต่อทุกประเทศในภูมิภาคเข้าด้วยกันได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่นักธุรกิจจีนต้องการที่สุดในเวลานี้คือ ความเสถียรของห่วงโซ่การผลิต ซึ่งประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้ดีกว่าเพื่อนบ้านหลายประเทศ อุตสาหกรรมที่ทำให้จีนเลือกไทย มี สาม อุตสาหกรรมหลักที่ทำให้จีนตัดสินใจปักหลักในไทยอย่างเด็ดขาด อุตสาหกรรมแรกคือ ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีนแทบทุกมน ไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี เอ็ม จี จี เอ ซี หรือจังอัน ล้วนแล้วแต่เลือกประเทศไทย เป็นฐานการผลิตและส่งออกหลักในภูมิภาค การตัดสินใจนี้ส่งผลให้เกิดการดึงเอา supply chain ของผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์จีนเข้ามาเปิดบริษัทตามเป็นร้อยร้อยราย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อุตสาหกรรมที่ สอง คือโลจิสติกส์และอีคอมเมิร์ซจีน บริษัทเหล่านี้เข้ามาตั้งฐานในไทย เพราะไทยเป็นตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของอาเซียน และเป็นตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดในแง่ของการค้าออนไลน์ อุตสาหกรรมที่ สาม คือเทคโนโลยีและสตาร์ทอัพจีนที่เริ่มเข้ามาลงทุนในด้าน เอ ไอ Cloud Computing และระบบการจ่ายเงินดิจิทัล เพื่อขยายบริการไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสุดท้ายคือการท่องเที่ยวเชิงลึกโดยผู้ประกอบการจีนตั้งบริษัทในไทย เพื่อควบคุมและให้บริการทัวร์ บริการจอง และระบบท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะ คนจีนย้ายมาอยู่ไทยเพิ่มขึ้นจริง ตัวเลขการลงทุนที่เพิ่มขึ้นนั้นสอดคล้องกับข้อมูลจากกรมการกงสุลและด่านตรวจคนเข้าเมือง ที่ชี้ให้เห็นว่าจำนวนคนจีนที่ย้ายมาทำงาน อยู่อาศัยและทำธุรกิจในไทยเพิ่มสูงขึ้นถึงหลายหมื่นคนต่อปี ปัจจัยที่ดึงดูดพวกเขาไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นเรื่องคุณภาพชีวิต ค่าครองชีพในเมืองไทยนั้นถูกกว่าเมืองหลักในจีนอย่างชัดเจน ขณะที่ความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตโดยรวมดีกว่าเมืองใหญ่ที่มีมลพิษสูงในจีน นอกจากนี้คนไทยยังมีอัธยาศัยที่เข้ากับชาวจีนได้ง่าย และที่สำคัญคืออาหาร กิจกรรม และไลฟ์สไตล์ของไทยนั้นตอบโจทย์คนจีนยุคใหม่ จนกระทั่งจีนเองมีคำเรียกประเทศไทยว่า ประเทศที่อยู่สบายที่สุดในอาเซียน และนี่คือวงจรที่ส่งผลจริงทางเศรษฐกิจ เพราะยิ่งมีคนจีนย้ายมาอยู่ในไทยมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดึงดูดให้ธุรกิจ สตาร์ทอัพ และการลงทุนจากจีนเข้ามาเปิดบริษัทตามมากขึ้นเป็นทวีคูณ สิ่งที่ไทยได้ประโยชน์โดยตรง การเข้ามาของบริษัทจีนเหล่านี้ไม่ใช่การลงทุน แต่คือการถ่ายโอนมูลค่าทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ บริษัทจีนเข้ามาลงทุนทำให้ประเทศไทยได้รับเงินลงทุนจำนวนมหาศาล เกิดการจ้างงานคนไทยในหลากหลายตำแหน่ง และที่สำคัญคือเราได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี อี วี แบตเตอรี่ หรือ เอ ไอ นอกจากนี้ยังหมายถึงภาษีและรายได้ทางธุรกิจจำนวนมากที่เข้ารัฐ และการได้connection การส่งออกไปยังตลาดจีนที่ง่ายและมั่นคงขึ้น หลายโครงการที่จีนเข้ามาสร้างนั้นเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วน อี วี ครบวงจรตลอดทั้งเส้น ทำให้ประเทศไทยมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียรุ่นใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าได้อย่างเป็นรูปธรรม สรุป ประเทศจีนอาจจะไม่ได้พูดออกมาเป็นทางการอย่างตรงไปตรงมา แต่ตัวเลขและกระแสการลงทุนนั้นชัดเจนในตัวมันเองว่า ประเทศไทยกำลังกลายเป็นฐาน business ที่มั่นคงและสำคัญที่สุดของจีนในภูมิภาคอาเซียน แนวโน้มนี้ยังคงจะเติบโตขึ้นไปอีกในอนาคตอันใกล้ เพราะจีนไม่ได้มองไทยเพียงแค่เป็นสถานที่สำหรับลงทุนชั่วคราว แต่กำลังมองไทยในฐานะบ้านหลังที่สองที่สมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านของการใช้ชีวิต การลงทุนระยะยาว และการเป็นศูนย์กลางของห่วงโซ่การผลิต ที่เชื่อมโยงกับทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้